อีกหนึ่งอันลูก ได้ไหมได้พอด
อ่าได้ค่ะ
สูงไปไหมสูงไปไหมี
เลิศเก
สวัสดีค่ะ
พอดีว้าย
ิน อ่ะไปไหม
เดี๋ยวพี่จัดการเองลูก
อ่ะไม่ไม่เป็นไร
อ๋ออันนี้
อ่ะพร้อมไหมทุกคน
ใช่ใช่
ได้ไหมคะหรือว่า
เดี๋ยวรอรอรอช่องวันแป๊บนึงช่องวันยังง่วนอยู่
นู่นค่ะนู่นค่ะฝั่งนู้น
ไปฝั่งนู้นก็ได้ เสื้อน้ำเงิน
เอายัง
เอาหลังได้เลย
อ่ะไปนะอ่ะลูก
วันนี้ได้มาร่วม
อ่ะ ชมสารคดีแล้วเป็นยังไงบ้างครับลูก
ครับก็รู้สึกว่าเป็นแบบ inspiration
อืม
มาก ๆ เลยคือทุกคนน่าจะได้ยินคำว่า I'm worth it ประมาณแบบเหมือนที่เขาบอกอะพันครั้งล้านครั้งแบบหลาย
อืม
ๆ ครั้งมาก ๆอะแม้ว่าจะเป็นแคมเปญไหน advertising ไหนอะเราจะได้ยินสิ่งนี้แต่คุณจะรู้ไหมว่าความหมายของ I'm worth it มันเกิดขึ้นได้ไง มันหมายความว่าอะไรจริง ๆอะแล้วเรานำไปใช้ในชีวิตยังไงเบครู้สึกว่ามันเป็น documentary ประมาณ สิบเจ็ด นาที ถ้าใครกำลังรู้สึกว่า เอ้ย lack lack inspiration หรือ lack passion หรืออะไรเงี้ย ลองไปเปิดฟังดู รู้สึกว่ามันทำให้แบบ เรา emotional กับสิ่งนี้นะ มันมัน touch ใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ คำว่า I'm worth it อะ คือเราต้องรักตัวเอง แล้วเราต้อง confident กับตัวเองมาก ๆ ค่ะ
ถือว่าได้แบบสร้างพลังบวกให้ตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
กับคำพูดนี้ที่เราได้ยินมาเป็นเวลายาวนานแล้วอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาได้ยินตรงนี้แล้วมันตกตะกอนให้เราใช้ในอนาคตยังไงบ้าง
โอ้ <laughs> หนูว่าในทุกๆวันเลยแหละค่ะ เพราะว่า ในทุกๆวันเราอาจจะเจออะไรที่ไม่เหมือนกัน บางวันอาจจะสดใส บางวันอาจจะแบบมีฝนตกนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ว่า เราแค่จำไว้ว่าเราคู่ควรนะ แม้ว่าใครจะพูดยังไงก็ตามอ่ะ คือเสียงข้างนอกมันมันเยอะมากๆ
อืม
เหมือนที่หนูพูดไปเมื่อกี้ว่าแบบ แม้ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ตามนักแสดงหรือว่าจะ even ธุรกิจหรือ anything อ่ะหนูว่าเราอาจจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
อืม
แต่เราต้องจำไว้ว่าเราคู่ควรกับทุกๆอย่างที่เราทำค่ะ
อืม
อืม
เรามีวิธีบอกตัวเองยังไงบ้างครับกับคำนี้ครับ
ว่าเรา
คำนี้เหรอคะ
อืม
คุณค่าที่คุณ
เออเรามีวิธีบอกตัวเอง
จริงๆหนูพูดทุกวันเลยนะ หนูพูดทุกวันเลยค่ะ เพราะว่า เราอยากให้ตัวเองรู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ เพราะว่ามันมีช่วงที่เราเราต้อง pick pick ตัวแบบ myself up อะค่ะ เพราะว่ามัน มันมีช่วงหนึ่งที่เราไม่รู้สึกแบบนั้นเลย แต่ว่าพอเรา pick myself up แล้วเรา เรามองกระจกอะเรารู้สึกว่าเรารักผู้หญิงคนในกระจกจังเลยอะ
อืม
เออเราอยากให้ทุกคนรู้สึกแบบนี้จริง ๆ นะ ก็ก็อยากบอก younger generation ด้วย หรือว่าใครที่แบบว่า
อืม
โอเคติดตามหรือ anything ว่าแบบ สิ่งเดียวเลยนะ ที่เราควรจะรู้สึกคือเรารักผู้หญิงในกระจกที่เรามองอยู่
อืมบางคนอาจจะเขินค่ะเบกกี้เรามีอะไรบอกกับคนที่เขินอยู่เราไม่กล้านะ
เขิน เขินที่จะแบบ
บอกรักตัวเองผ่านกระจกอะไรอย่างนี้
เออที่จะบอกตัวเองแบบ
พูดเลยค่ะ พูดเลยมันจะทำให้รู้สึกแบบ fulfill และดีจริงๆ
อืม
มันจะทำให้รู้สึกแบบไม่มีใครมาแตะตัวเราได้แบบ หมายถึงว่าแบบว่าคำพูดไหนใด
อืม
ๆ ก็ตามที่เข้ามามากมายอ่ะ
เออ
เราจะไม่รู้สึกกับสิ่งนั้นเลยค่ะ
อืมฝากเชิญชวน สารคดี
อ่าใช่ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะมัน inspiration มากจริงๆ อยากให้ทุกคนได้มาดูนะคะ ก็ถ้าใครมีเวลาก็มาดูกันนะคะของ ILON SPECHT นะคะ ดีมากๆจริงๆค่ะแนะนำค่ะ
อ่า
อ่ะล่าสุดไปคานมาเป็นไงบ้าง
ครับ โอ้ดีมากเลย
เป็นลูกสาวพรมแดงแล้วตอนนี้เดินพรมแดงตลอด
ดีมากเลยค่ะดีมากค่ะ ตื่นเต้น
อืม
ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบงานมันใหญ่
อืม
มันงานมันใหญ่สุดๆเลยอะแล้วก็แบบตอนแรกอะคือเราจะเป็นคนทำการบ้านแหละว่าชุดหน้าผม makeup everything จะไป
เออ อืม
way แบบไหน ตอนแรกเราคิดไม่ออกเลยอะใช่แบบนั่งคุยกับทีมว่าเราจะไป way ไหนดี ให้มันแบบไม่ซ้ำปีที่แล้วหรือว่า
อืม
เหมือนในแบบสี่ห้าวันที่เราอยู่ที่นั่นอะเราเปลี่ยนลุคเยอะมากๆเลยค่ะ ก็ไม่อยากให้ซ้ำสักวันเลย
ขนชุดไปเยอะไหมคะชุดที่ต้องใส่
เยอะมากเลยค่ะ ถ้าถ้าใครเห็นก็คือเดินออกจากโรงแรมคือเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
<laughs> หนึ่งชุดเออเออเออ
เปลี่ยนแต่หนูสนุกมาก
เออ
<laughs> เชื่อว่าทีมก็สนุกเหมือนกัน เพราะว่าแบบทุกคนแบบมี feedback input กันตลอดเลยว่าแบบเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันพรมแดงอะเราเลือกเป็นแบบ feel แบบว่า อาจจะเป็นลุคที่โตขึ้นมาหน่อย มีความ smoky มีความโต
อืม
mature อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้เห็น แต่สนุกดีนะที่ได้ลอง
แต่แต่ละชุดก็ถูกพูดถึงเยอะมาก
อ่าดีใจดีใจค่ะที่แบบทุกคนชอบเหมือนกัน เพราะว่าตั้งแต่วัน Airport Look จนกระทั่งจริง ๆ บินกลับก็เป็นการคิดชุดหมดเลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
แต่สนุกค่ะ
วางไว้แต่ละวันอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นการทำงานด้วยคือต้องไปถ่ายคอนเทนต์หรือว่าไปถ่าย
อืม
vlog ได้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเหนื่อยไหมคะ
เพราะว่า
สนุกหนูสนุกใช่ค่ะ
อ๋อ
เขาเขาว่ามูลค่าทางการตลาดแบบว่าไฮไฮมากอะไรเงี้ยรู้สึกไง
เออ
สูงสุดของโลกเลย
บ้างคะแบบเขาคิดมา
ตกใจสิคะ
ติดอันดับโลก
ตกใจมาก ๆ เพราะว่าชื่อที่อยู่ข้าง ๆ กันคือแบบว่า ว้าว worldwide celebrity ที่เราแบบติดตามอะค่ะ
ตัวเออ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 
คือแบบที่เราชื่นชอบ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้แบบยืนตรงนั้นอะเราเราไม่คิดเลยว่าเราจะเห็นชื่อชื่อของเราตรงนั้น แต่คนที่ ต้องขอบคุณจริง ๆ ค่ะ คือแฟนคลับ
อืม
อืม คือแบบว่า support ตั้งแต่ day one ถึงตอนเนี้ย หรือว่าแบบ อย่างที่หนูจะพูดเสมอว่าแบบเราไม่รู้ว่าในวันหนึ่งเขาเขาเขาทำอะไรบ้าง
อืม อืม
เขาก็จะแบบ คอย support แบบ แม้ว่าจะกี่โมงก็ตาม สมมุติว่าที่แบบฝรั่งเศสยังเช้า แล้วก็ที่ ที่ไทยคือเวลานอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ยังไม่นอน แต่จริงๆอยากดุนะว่าไปนอน เพราะว่าแบบว่าเดี๋ยวป่วยเป็นห่วงค่ะ
อืมกลาย
แต่ว่าขอบคุณมากจริง ๆ แบบรู้สึกว่า success มากๆค่ะทริปนี้
กลายว่าแฟนๆเขาก็คาดหวังแบบว่าเวลาเบกกี้ไปงานไหนแบบ ยอดสื่อจะเพิ่มขึ้นตลอดอะไรเงี้ยอืม
ไม่รู้ว่าคาดหวังแค่ไหน แต่แค่อยากบอกว่า
อืม
ถ้ามีความสุข
อืม
ก็ทำแบบว่า
ดูแลตัวเองด้วย
ใช่ แต่ว่าอย่าอย่าลืมที่จะดูแลตัวเองด้วยนะคะ นอนด้วยกินข้าวด้วยพักผ่อนด้วยเพราะเพราะเป็นห่วงมากๆ คือแบบว่าอยากให้การมาแบบชื่นชอบเบคเป็นสิ่งที่แบบมีความสุข enjoy have fun เออไม่อยากให้มีแบบ
เออ อื ม
ไม่อยากให้มีแบบอะไรที่แบบ not happy ในสิ่งนั้น like
อืม
อยากให้อยากให้มีความสุขมากๆค่ะ
ขออนุญาตถามเรื่องมูลค่าทางสื่อค่ะมันเปลี่ยนชีวิตของเรายังไงบ้างคะที่มันสูงขนาดนั้นพี่เบค
ครับ ก็อาจจะมีคนพูดถึงเยอะขึ้นค่ะ
อืม
แต่ว่าเบคก็เป็นเบคคนเดิมเนี่ยแหละ
อืม
อืม
ชิลๆเหมือนเดิมทุกๆอย่างเลยค่ะ ก็สู้งานเหมือนเดิมค่ะ
<laughs> ทุกงานเหมือนเดิม
<laughs> สู้งานเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะอย่างอย่างโอกาสใหม่ๆด้านการแสดงฮอลลีวูดอะไรอย่างนี้ติดต่อเข้ามาไหมคะถึงขั้นนั้นเลยไหม
อื
อ่า
ม
แสดงว่า
เ
อื
มี
ม
ออ
ฮอปไหมฮอปไหมอุบไว้ก่อน
อืมไม่รู้สิคะ
ออฟ
แต่ว่าเราเราเป็นคนที่วิ่งวิ่งตามโอกาสตลอดเลย
เออ
สมมติว่ามันมีงานไหนที่เปิด
อืม
casting เราก็ไปค่ะ
อ่า
ใช่เราเราพร้อมที่จะ
อืม
ทำสิ่งนั้นตลอด เพราะว่าเราอยากเราอยากเก่งขึ้นแหละ เราอยากได้ opportunity ที่เยอะขึ้น
อืม
แล้วก็อยากทำให้แฟนๆภูมิใจด้วย
Something international ไหมคะแบบซีรีส์
อย่าง
เอ
acting
ไม่รู
อ้
maybe ไหมคะแบบ
เราติดตามเราติดตามไม่รู้ไม่รู้
แสดงว่ามี
ไม่รู้ไม่รู้เหมือน
<laughs> เอาไม่รู้
ไม่รู้
อ่า
เออ
ไม่
ไปไปไปครั้งนี้แบบว่าไปกับพี่ชมกับนิชาด้วยเป็นไงบ้างคะแบบว่า
ค่ะ
อ๋อ
พี่ชมก็เคยเล่นละครด้วยเอ้ยเล่นหนังด้วยกันด้วยเนาะเออเป็นไงบ้างเอ่ย
ค่ะ
เลย
แม่ชมน่ารักมาก ใช่ก็คือทริปเนี้ยอาจจะไม่ได้เจอกันเยอะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่ามีตอนที่ไปกินข้าวด้วยกัน gala dinner ค่ะ ก็นั่งข้างกัน
อืม
ซึ่งแม่ชมก็คอยถามว่าแบบอันนี้กินได้ไหม แล้วก็มีตักข้าวให้กินด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน่ารักมาก
แล้วมีแบบถามไถ่เรื่องชุดกันไหมฮะแบบว่า
มีนิดหน่อยค่ะใช่มีมีเรื่องที่เบคต้องปรึกษาแม่ชมนิดหน่อยด้วย
<laughs> อ่า
ซึ่งแม่ชมก็ให้คำปรึกษาได้ดีเลยค่ะ แล้วก็
อืม
น่ารักอะเพราะว่าเราเราก็เคยมองแม่ชมแรก ๆ ที่แบบว่าไปเดินคานส์อะไรอย่างเงี้ยคือแฟชั่นแม่สวยแล้วก็เลิศตลอดเลยอะก็แบบ
อ่า เออ
support เหมือนกันนะคะอย่างเงี้ย
ค่ะพี่นิชาล่ะคะพี่นิชา
พี่นิชาก็สวยมากๆเหมือนกันแบบว่าคุยกับพี่นิชาก่อนแล้วว่าพี่นิชาจะไป
เออ
way แบบไหน พี่นิชาเป็นคนที่รู้สึกว่าแบบ โห personality ชีชัดนะแบบว่า
อืม
ชีวางไว้อะว่าอยากเป็นแบบนี้ แล้วก็พอไป fitting ชุดที่นั่นก็คือหนูอึ้งเลยคือได้ในสิ่งที่ตัวเองแบบวางไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สวยแล้วทำออกมาดีมากๆเลย หนูเห็นซีนที่แบบว่า <laughs> ชีปล่อย
เออชีปล่อยเหรอ
เออชิบะ
โอ้หนูแบบอืมดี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 ค่ะทำถูกทำดีค่ะ
ชีเสิร์ฟเลยไหมคะ เออ
ก็คอย
อืม
support กันตลอด แล้วก็ช่วงนี้เจอกันบ่อยมากๆเพราะมีงานที่ติดกันเยอะมากๆที่ได้เจอพี่นิชา
อืม
แต่หนูก็สวยหลายคนชม
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
แล้วแล้วมีวันพักผ่อนหรือวันช้อปปิ้งอะไรบ้างไหมครับไป ไม่มี
ไม่มีแล้ววันวัน
ไม่มีแต่ไม่ได้ใส่
งานอย่างเดียว
ทำงาน
ไม่ได้ใส่ช็อปอยู่แล้ว
เอ
อ๋
ไม่ได้ใส่ช็อปอยู่
อ
อ
แล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าว่าติดแค่ไหนแต่ว่าแบบว่ามีวันหนึ่งวันแรกวันแรกมีเวลาไปเดินที่ทะเล
เออ
อ่
อ่
ฮิว
า
า
ใจมากเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทะเลสุดๆค่ะ
พี่เมย์ครับมีอยากมีโอกาสไปเดินในฐานะนักแสดงที่มีหนังไปฉายที่นั่นไหมคะ
อ่าเออ
โอ้สาธุ
อยากอยากมี
อยากค่ะอยากค่ะอยากอยากมากๆเป็นแบบความฝันที่
อืม
ที่ตั้งไว้เลยว่า ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งแบบว่าเรามี
อืม
international movie อะถ้าไปฉายที่คานส์แล้วเราได้เดินพรมตรงนั้นเพราะหนังเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มันคงแบบโหมันมัน มันถึงความ success ตรงนั้นแล้วอะ
อืม
อืม
แต่เรารู้ว่าต้องพัฒนาอีกเยอะแหละกว่าจะไปถึงตรงนั้น
มอง อืม ถ้ามีโอกาสก็พร้อมเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
แต่พร้อมค่ะ พร้อมลุยงานตลอดเลยค่ะ
อืม
อ่างานงานคู่กับพี่ฟิล์มจะมีอีกไหมจะได้ไปเชียร์
ครับ <laughs> มีครับ มีมีมีครับ
อืม
ก็เดี๋ยวจะมีพวกแฟนมีตต่างประเทศอะไรเงี้ยที่เดี๋ยวไปด้วยกัน
อืม
ใช่ แต่ต่างคนก็ต่างทำงานเลยตอนเนี้ยแบบเยอะมากๆค่ะ
อย่างซีรีส์ของเราล่ะ
อ๋อ Cranium กับ Four
ใช
อ่
Element ใช่ไหม
่
า
ครับ น่าจะเปิดกล้องเร็วๆนี้ค่ะแต่แต่ยังแต่น่าจะเร็วๆนี้ค่ะ
อ๋อ อ่านบทก็ตื่นเต้นเนาะ
จริงๆแล้วยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นค่ะ
ไม่
แต่ว่าใกล้แล้วแหละใกล้แล้วตื่นเต้นตื่นเต้นแหละเพราะว่าอย่างเบคจะได้เล่นเป็นสอง
เออ อ่า
character เบคว่ามันเป็นความ
อืมอืม
challenging มากๆเลยในนักแสดง เพราะว่าในเวลาเดียวกันน่ะ เราจะทำยังไงให้สองคนเนี้ยไม่เหมือนกันดี
อืม
แต่ต้องต้องคล้ายกันมากๆอืม
อืม
เบกกี้เหมือนช่วงเนี้ยเหมือนแฟนคลับเราเพิ่มมากขึ้นเออแบบมารอรับเราหรือมาอะไรอย่างเงี้ยมันเพิ่มมากขึ้นขนาดไหน
โอ้ <laughs> เยอะค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ จริงๆ ทั้งแบบว่าที่หนูเห็นตั้งแต่แรก ๆ ก็ยังอยู่นะ แล้วก็ที่มาใหม่ ๆ ก็แบบยินดีมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าได้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็พร้อมเติบโตด้วยกัน แล้วก็อยากให้ enjoy ไปด้วยกันในทุกๆวันค่ะ
เหมือนเขาก็ support เราอยู่ตลอดเวลา
ใช่เขา support ในทุกๆทางที่เป็นไปได้แม้ว่าจะมาหน้างานหรือว่าอยู่ออนไลน์หรือว่าการส่งการ์ดมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบน่ารักจังอะไรเงี้ยรู้สึกโชคดีอะค่ะที่มีเขา
อืม
อะอย่างเหมือนแบบว่าล่าสุดก็มีเหมือนแบบว่าแฟนคลับไปอะไรอย่างเงี้ยมาใกล้ชิดตัวเราอ่ะหลายคน
อ่าอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เป็นห่วงเราเรามีแบบมาตรการหรืออะไรที่ป้องกันตัวเองยังไงบ้าง
จริงๆ เรารู้สึกเป็นห่วงมากในนะตอนนั้น
อืม
เพราะว่าจริงๆ มันเป็น situation ที่เกิดขึ้นเร็วมากแบบเร็วมากจริงๆอะแบบไม่มีใครตั้งตัวทันเลยอะซึ่ง instinct เบกอะจะมีความแบบ reflex instinct อยู่แล้วค่ะ คือไม่ได้จะไปทำอะไรเขานะ
อืม
แต่ว่าแบบว่าอาจจะแบบแค่แบบใครอะแบบไปไม่ควรอยู่ตรง
อืม
แต่เราก็หันเร็วมาก
เนี้ยอะไรอย่างเงี้ย ใช่คือตกใจตกใจ
อ๋อนั่นคือเสียงหนูเหรอ
หนูหนูตกใจมาก เพราะหนูรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องค่ะไม่ไม่ควรทำแบบนี้แล้วไม่ควรทำแบบนี้กับศิลปินคนไหนเลยอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม
มันคนที่เขาเขากลัวเขาก็กลัวไปเลยนะ มันมันไม่โอเคแบบว่าเราอยู่แบบกับแฟนคลับแบบน่ารักแบบรักกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไว้ใจเชื่อใจกันอยู่กันแบบน่ารักมากๆอยู่เป็นครอบครัวค่ะ
อืม
ก็ไม่อยากให้ทำแบบนี้กับใครเลย
แล้วปกติ
พี่ฟิล์มขวัญขวัญเสียไปเลยไหมคะพี่ฟิล์ม
อืมด้วยความที่ชีจะมีความ panic นิดนึงอยู่แล้วซึ่งรีบรีบเข้าไปเช็คเลยว่าอายุโอเคไหมเป็นอะไรไหมโอ
อืม
อ๋อ
โอ้แต่เก่งมากนะคะที่แบบว่าทำงานต่อได้แบบแบบ smooth เลยค่ะก็
แต่คืออยู่ด้วยกันเลยใช่ไหมคะตอนนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะอยู่พี่ฟินอยู่ตรงนี้หนูอยู่ตรงนี้
อยู่ด้วยกัน
อืม
หนูรีบรีบเข้าหาเลยอ่ะ
อืม
เป็น
อืม
เรา
สิ่งแรกที่ที่ทำเลยค่ะ
เราให้กำลังใจพี่ฟีนยังไงบ้าง
เราแค่บอกว่าโอเคไหมหายใจนะเพราะรู้สึกว่า บางทีเวลาเราช็อก or something กันเราจะลืมเราจะลืมหายใจแหละ
อืม อ่าเออ
อืมก็เลยเป็นสิ่งแรกที่เราทำคือหายใจนะ
อืม อืม
ไหวไหมโอเคไหมแบบไม่ไหวบอก
อืม
ถ้าโอเคไหม carry on ไหมอะไรเงี้ยคือแบบพูดได้เลยอะไรเงี้ยอืมแต่ว่ามีมีความแบบไม่สู้อะไรเงี้ย
อืม
ต่อไปเวลาออกงานมันต้องมีการหรือระยะห่างแบบเวลากับพวกแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยไหม
ป้องกันยังไงบ้าง
ก็คงมีค่ะก็คงมีเพราะว่า คือเบครู้สึกว่าแฟนคลับที่น่ารักมีเยอะมากๆเลยค่ะแต่ว่า บางทีแฟนคลับอาจจะแบบ เราไม่รู้นะเราไม่รู้ว่าบางคนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราอะรู้สึกว่าเรารักรักทุกคนเลยแต่ว่าอืม ไม่อยากให้ทำแบบนี้ค่ะไม่อยากให้ทำแบบนี้
อืม
แต่อย่างณตอนนี้คือสภาพจิตใจเขาตอนเนี้ยโอเคแล้วโอเคเลย
พี่ฟิล์มไม่ได้บาดเจ็บร่างกาย
โอเคค่ะตอนนี้โอเคก็ ก็ไม่รู้ว่าแบบจะเป็นเป็นยังไงต่อไปก็อาจจะอาจจะเป็นการแบบเพิ่ม security อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่า เขาก็ดู calm down แล้วค่ะ
เบ็คกี้เคยเจอเหตุการณ์ ที่ประชันชิดอะไรแบบนี้ไหมคะ
เคยค่ะตอนที่แบบว่าเออไปสนามบินที่ฝรั่งเศสมั้งคะแบบอันนั้นใกล้มากๆเลยอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นเบคก็ตกใจ
อืม
อืม
แต่ว่าอืมช่วงช่วงเนี้ยหลังหลังจากนั้นเอาจริงๆก็แบบคือจริงๆก่อนหน้านั้นอ่ะก็ก็เรียนพวก self defense อะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบว่า เรารู้ว่าเราจะ
ป้องกันตัวเอง
ใช่แบบเราจะ
อืม
protect ตัวเองยังไงเพราะเราไม่ได้ rely ให้ใครมา protect เราอยู่แล้วอะเราก็รู้สึกว่าเราจะ protect ตัวเองยังไงแต่ว่า
อืม
อย่างที่หนูบอกอะมันไม่ควรเกิดกับใครค่ะ
อยากบอกอะไรแฟนๆไหมคะบางทีเขาอาจจะแบบพฤติกรรมนี้เขาอาจจะไม่รู้ว่าพฤติกรรมที่เขา
ใช่
มันมันไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
ทำมันทำให้เรากลัวอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืมอืม ก็ อย่างที่อย่างที่หนูบอกอะไม่อยากให้ทำกับใครจริงๆแม้ว่าจะเป็นใครก็ตามแม้ว่าจะเป็นการที่แบบว่าโอเคแบบ
อืม
love มากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรทำหรือว่าแม้ว่าจะเป็นการที่
อืม
ไม่ชอบคนคนหนึ่งก็ไม่ควรทำค่ะมันมันเป็นสิ่งที่
อืม
เราว่าไม่ไม่ควรแบบไม่ควรให้ใครเจอค่ะ
อืม
อืมแล้วแฟนๆที่เขาห่วงเราล่ะเขาห่วงเราสองคนมากเลย
อืม อ๋อก็ก็น่ารักเสมอเลยค่ะก็ เรารู้แหละว่าพอทุกคนเห็นคลิปนั้นนะคะก็คือเกิดการแบบว่าอู้โอเคไหมเป็นอะไรไหมเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งขอบคุณมากเลยแบบขอบคุณจริงๆอะที่แบบเป็นห่วงแล้วก็ ไม่เป็นไรนะทุกคนเราก็จะผ่านสิ่งนั้นไปได้แล้วก็
อืม
move on ค่ะมัน life มัน move on อยู่แหละแต่ว่าเราก็ต้องแบบโอเคเราจำไหมเราก็จำแหละแต่มันมันก็ต้อง move on ค่ะ
ขออนุญาตครับพี่ฟิล์มไม่ได้บาดเจ็บร่างกายอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ถึงกับบาดเจ็บแค่เหมือนแบบเข้าไปเข้าไปจับค่ะ
อืม เข้าไปจับเฉย
แต่ทุกคนคืออืมอย่างเงี้ยอืม
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
ๆอืมอืม
แต่คนแบบว่าแบบว่ามีการหยิกอะไรอย่างนี้มีไหม
แล้วไม่รู้เลย
ไม่เชิงไม่เชิงว่าหยิกค่ะแต่แค่แค่จับ
จับแรง
จับ
จับ
อาจับแรง
อ๋อ
จับตัว
หน่อย
อืม
โอเคนะ
โอเค
โอเคครับเรียบร้อย
คะ
อัน
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
insert ก่อนนะ
หนูหนูเดินขึ้น
ขอบคุณค่ะ
ข้างบนเลยลูกข้างบนเลย
มาสิบเก้าได้อินเสิร์ตสวยๆอ่ะบนเลยก็ได้
I am worth it เลยค่ะ
อุ้ยมึงเห็นว่าส้นสูงสูง I'm work is
โอเคตรงนั้นเลยหันมาสวยๆอ่ะลูกอันหนึ่งสองสวยมาก
เออ ขออนุญาตนะคะ
เดินโอเคครับ
พี่อ๋อฟจันไรเนาะ
อะไรอ่ะ
มึงใส่แมสอะมึงใส่แมส
ก็จริงอ่ะแล้วมึงถ่ายมึงไลฟ์สดเห็นกูด้วยนะ
พี่ออฟ
โอเคเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้คือเสร็จแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวลงมาแป๊บนึงนะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเรา
นี่เบกกี้เบกกี้
พี่เบสลงมาข้างล่างนิดนึงครับ ระวังนะระวังนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทุกคนแป๊บหนึ่ง
เจอนะ
โอเค
จมไหมลูก
ข้างบนลูกอีกชั้นหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวน้องตกใจลูกเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องตกใจ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวน้องตกใจ
เต็มที่เลยครับ
เดี๋ยวน้องเสียงดัง พี่จะปกป้องน้องเอง
ฉันหิวข้าวมาก
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่ะเบกกี้ทีค่ะหัวใจหัวใจนิดนึง ขอบคุณค่ะ เบกจ๋าตรงนี้ต่อค่ะโอเคขอบคุณค่ะ อ่ะเบกตรงนี้นะ เบกด้าน
โอเค ไปพอแล้วเดี๋ยวรถติดให้น้องพักผ่อนแล้วเดี๋ยวรถติด
โอเคค่ะเบกกี้ครับกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ได้ละ
ค่ะ
โอเคไปเรียบร้อยทุกคนพอ
เบกกี้ขออีกทีนะ
พอแล้วครับ
เบกกี้ขออีกที
พอแล้ว
เมื่อกี้มันเงาค่ะ
เอาของกูได้
โอเค
ได้
ไปพักผ่อนลูกไปพักผ่อนลูกเรียบร้อยครับทุกคน
พักผ่อนด้วยนะ
หนูไม่ต้องกลัวนะลูก